สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของครูออนจากเพจ On Art Book เพจเกี่ยวกับการวาดรูปเพื่อให้การวาดการลงสีของเราดีขึ้น และครูจะคอยช่วยให้นักเรียนได้ความรู้สึกของความภาคภูมิใจและกล้าที่จะลงมือทำค่ะ สามารถเข้าไปชมเว็บไซต์ของครูออนได้ที่ www.onartbook.com EP ที่ 37 วันนี้ครูขอพูดถึงเรื่องของ ฝึกวาดบ่อย แต่รู้สึกว่าผลงานวาดของเรายังไม่ดีสักทีต้องทำยังไง หลายๆคนนะคะก็ไม่ได้มีเวลาในการฝึกวาด การจะกลับมาวาดรูปสักทีเนี่ยก็ มืออาจจะแข็งหรือว่าไปไม่เป็นนะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าเราฝึกทุกวันนะคะ ฝึกบ่อยมากๆ แต่ก็ยังรู้สึกว่าทำไม่ได้หรือว่าไม่เป็นที่พอใจของเราเองเนี่ย แบบนี้นะคะ เราลองมาดูกันว่าเราน่าจะติดที่ตรงไหน การฝึกวาดนะคะ ก็เหมือนกับการฝึกในเรื่องอื่นๆเลยค่ะ ครูออนบอกได้เลยว่าข้อแรกที่สำคัญนะคะก็คือเราจำเป็นต้องมีคนคอยแนะแนวทางร่วมไปกับเราด้วยนะคะ แต่หากถามว่าการฝึกเองเนี่ยจะไม่ได้ผลเลยหรือเปล่าก็ไม่ใช่เช่นนั้นเสมอไปนะคะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วก็ที่ครูออนฝึกในเรื่องอื่นๆมาเนี่ยก็คือมีคนคอยชี้แนะหรือว่า โค้ชให้เรานะคะ เราก็เหมือนกับว่าจะเดินทางได้ถูกต้องแล้วก็รวดเร็วได้มากขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ เวลาที่เราลงมือทำอะไรบางอย่างนะคะ หากว่าเราคอยดูคอยอ่านค้นคว้าหาความรู้เรียนรู้ ด้วยตัวเองเนี่ย เรียกว่าเป็นการ DIY บทเรียนให้กับตัวเองเลย ก็คือเราสามารถทำได้นะคะ แต่ว่าอาจจะใช้เวลานานแล้วเราก็อาจจะต้องมีการประติดประต่อเรื่องราวให้กับตัวเราเองได้เข้าใจถูกไหมคะ เราเองอาจจะไม่ได้รู้ว่าเราควรจะต้องปรับตรงไหนหรือว่าทำอะไรเพิ่มดีหรือไม่ก็อย่างที่บอกก็คือใช้เวลานานมากนะคะ แต่ว่าการที่มีคนคอยช่วยดูอยู่นะคะ เคียงข้างเราตลอดการเดินทางของเราเนี่ย ก็ย่อมที่จะเป็นที่รู้กันนะคะ ว่าเราก็จะได้คำชี้แนะที่ตรงจุดมากขึ้น ทำให้เราไม่เสียเวลาในการค้นหาด้วยตัวเองค่ะ ถัดมานะคะก็เป็นเรื่องของจุดมุ่งหมายในการฝึกฝนค่ะ ไม่ว่าเราจะฝึกวาดรูปเอง หรือว่ามีคนคอยโค้ชให้เรา หากว่าเราไม่รู้ว่าเราจะทำไปเพื่ออะไรนะคะ เราฝึกวาดรูปไปทำไม คือเหล่านี้เนี่ยก็เป็นอีกเหตุผลที่สำคัญนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่การวาดรูปหรือว่าเรื่องของศิลปะเท่านั้น แต่เป็นเรื่องสำคัญของทุกๆอย่างที่เราทำเลยค่ะ ครูออนเคยพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของจุดมุ่งหมายเนี่ยค่ะ ในพอดแคสต์ก่อนๆนะคะว่าแม้แต่เรา ฝึกแค่เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ คือเราไม่ได้จะเอาไปทำอะไรอ่ะ นั่นก็เรียกว่าเป็นจุดมุ่งหมายได้แล้วนะคะ เพียงแค่ ครูก็อยากจะเน้นย้ำตรงนี้ว่าเราเนี่ยไม่ได้จำเป็นต้องมี จุดมุ่งหมายที่สำคัญหรือยิ่งใหญ่อะไร อาจมีบางสิ่งบางอย่างที่เราอยากทำ เราต้องการบรรลุอะไรบางอย่าง หรือเพียงแค่เราต้องการรู้สึก ว่าเราอยากจะรู้ถึงศักยภาพของตัวเราเอง พวกนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราก้าวหน้าไปในทิศทางที่เราต้องการได้แล้ว ก็คือเรามีจุดมุ่งหมายแล้วนะคะ สุดท้ายก็คือเรื่องของความเครียดค่ะ จริงๆแล้วการฝึกด้วยความตั้งใจเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าผสมความเครียดเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ เราก็อาจจะทำออกมาได้ไม่ดีเท่าที่เราคิดนะคะ การทำด้วยความตั้งใจมุ่งมั่น ผสมความเครียดเพียงเล็กน้อยนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่ผลักดันเราเนาะ แต่หากว่าเครียดมากอยากเอาชนะหรือว่าแบบ ใจเราคือทำไปแบบเครียดๆนะคะ ทำไม่ได้ก็รู้สึกล้มเหลวไปหมดทุกอย่าง จับทุกความรู้สึกมารวมกันต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้เท่านั้น เละแล้วพลาดแล้วแก้ไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นการฝึกที่ค่อนข้างจะบั่นทอนเราทุกวันได้เลยนะคะ ยังไงก็ครูออนเป็นกำลังใจให้นักเรียนนะคะ ที่กำลังฝึกวาดรูปทุกคนเลยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟัง EP ที่ 37 ของครูออนมากๆเลยนะคะ หากว่าใครชอบอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ครูออนด้วยนะคะ สามารถเข้าไปพูดคุยทักทายกันได้ที่ www.onartbook.com รูปดีๆมีได้เพียงแค่เรากล้าที่จะลงมือทำ แล้วพบกันใหม่ค่ะ